สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอต้นมะเดื่อ เคยได้ยินแต่ชื่อ วันนี้มีโอกาสเจอ เลยถ่ายคลิปเก็บให้ เสียงอาจจะไม่ดังนะครับ ไม่ได้เอาไมค์อะไรมาเลย ใช้โทรศัพท์ดุ้นๆเลย นี่เป็นพวงเลยครับ เป็นพวง อันนี้ลูกเขียวยังแข็งอยู่ แต่ไอ้ลูกแดงๆอ่ะ มันเหมือนคงจะสุกแล้วมั้ง โอ้โห บนต้นเป็นพวงเลยอ่ะ เอ๊ะ กินได้หรือเปล่าไม่รู้ เนี่ยพอผ่าออกมาลูกแดงๆมันเป็นอย่างเงี้ย มันเหมือนมีขนๆ เนี่ย กลิ่นเป็นยังไงวะ กลิ่นมันก็แบบเหมือน กลิ่นเหมือนของจะกินได้ แต่กินได้เปล่าไม่รู้ เป็นพวงพวงใหญ่โต โอเคครับ วันนี้แค่นี้ สวัสดีครับผม